สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม หลังจากห่างหายไปเมินครับ นี่คือสภาพความแห้งแล้งของช่วงเดือน มีนาครับ งัวก็ มีปัญหาเรื่อง แมงรบกวนครับ เลือก แล้วก็ ขาดแคลนหญ้าสดละตอนนี้ เดี๋ยวปาไปพอผึ้งก่อน ตอนนี้ก็มีผึ้งหลวงมาติดใกล้ๆนี่สามหางครับปอกผมป้าหมดละ มันก็มีผึ้ง ป้อมผึ้งโพรงไทยนี่เข้ามา หนักแล้วครับ ปัญหาของผึ้งก็คือนี่แหละ แมงงนไป แมงกะปุ้งนี่แหละ แมงมุมครับ ตัวนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะ โกนน้อยๆครับ ตัวนี้ตั้งใจว่าจะมาเก็บนะไว้เป็นโกนให้มันขยายพันธุ์ครับ โกนไม้เก่า จุ่มนี้ก็เข้าเกือบหมดแล้วครับ ก่อนนี้เข้าเหมือนละ นู่น เออ เจ้าหัวคนเดียวครับ มันก็ดีอยู่อย่างก็คือ มันทำความสะอาดของมันคนเดียวนะ มันจะเก็บเศษพวก ผึ้งงานติดตายหรือว่า มี อ่าเป็นขยะอย่างนี้นะ พวกเกสรอย่างเงี้ยมันจะเอาออกมามันได้ จะเบาเรื่อง นอนผีเสื้อ กลางคืนครับ โกนนี่มันผมมาได้แก้มาได้ทำใหม่ มา มาวางละไว้ไม่ได้มันไปเอาเกสรอย่างเมื่อมูนี่ เต็มขาเลย ทางนี้เพิ่งงั้นนะ โกนนี่ก็ใหญ่เหมือนกันครับ เพิ่งงานกันนักอยู่ นี่ บินเข้าบินออกตลอดครับ โกนนี่ยิงแล้วใหญ่เลยเนาะ วันๆมาขึ้นอย่างอะ อันนี้น่าจะมีน้ำหวานนักละเพราะว่าผึ้งผึ้งงานมันนักรู้จากมันมาปิด ทางเข้านี่ แต่ผมไม่ได้ยกดูนะ เพราะว่าหางมันน่าจะ ติดกันหมดละตั้งบนละ อาจจะเก็บไว้เป็นหางขยายพันธุ์ครับ มันจ่อหัวออกไปเลยล่ะ เนาะ ผึ้งงานมันนักครับ มัน ควัดออกหมดเลยผมเอาขี้ควายยาไว้อันนี้ก็นักอยู่ แต่อันนี้เข้าที่หลังเป็น หางก็จะน้อยอยู่ น่าจะเป็นหางนี่ครับที่ยังว่างอยู่ นี่ โกนขี้ควายนี่ก็ผึ้งงานก็หากินเก่งนะ มีเกสรมาเต็มขาเลย เดี๋ยวป้าไปพอผึ้งหลวงครับ มันภาพมันมาหันชัดครับ นี่ ถ้าใครที่เคย ติดตามผมมาเมื่อนะครับ จะหัว ต้นไม้ต้นเนี้ย ผึ้งมันเคยติดมาก่อนละ ประมาณ สามสี่ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นก็ติด ติดเก้าเดือต้นนี้ละ มันเย็นครับ เทอมฝั่งตรงนี้ แล้วก็ต้นไม้เดือในกันใหญ่ขึ้นมานักละ เป็นผึ้งหลวงครับ ผึ้งหลวงนี่จะ ตอมแบบ เกสรทุกอย่างเลย จะ ตอมดีกว่าผึ้ง ผึ้งโพรงครับ มาติดแล้วผมก็มานะมาพออยู่แต่ว่ามันมาปะ หันกับตัวแม่ลงกินน้ำ แห้งแล้งนะครับบ่มีฝนเลย เดือนแล้วบ่มีเดือนนี้ก็บ่มี บางคนอาจจะกลัวผึ้งครับ เมื่อก่อนผมก็กลัวเหมือนกัน ถ้าหันนี่ก็บ่ค่อยอยากเข้าใกล้ครับ ผึ้งหลวงนี่มันจะ มันจะสวกกว่านะ ดุกว่าครับ ดุกว่าผึ้งโพรงหมู่นี่นะ ผึ้งโพรงผึ้งป้อมหมู่นี่มัน ตัวน้อยครับ พิษมันบ่ค่อยรุนแรงต่อผึ้งหลวง ผึ้งหลวงนี่จะ จี้เจ็บกว่าครับ บวมหนักกว่า ผมเคยโดนมาหมดแล้วครับ นี่ก็ถ้านับก็น่าจะได้ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดหางครับ ถึงที่บ้านที่บ้าน มีหางหนึ่ง แล้วก็ที่สวนอยู่ใกล้บ้านนั่นหางหนึ่งครับ ตรงบ้านนี่จะน้ำหวานหนักครับ มีน้ำหวานหนัก เนื่องจากประชากรมันน้อยเนาะ ประชากรผึ้งทางบ้านมันน้อย มัน บ่ค่อยสู้เคมีครับ สู้เคมีบ่ได้ แต่บ้านผมมันจะมีพวกดอกไม้นะ ผึ้งมันก็เลยอยู่ได้ มันกินพวก ดอกหญ้าในบ้านอะ ในบ้านผมจะบ่พ่นยานะ สองหางนี่บ่เข้าครับเนี่ย ก็คงจะหมดช่วงฤดูมันละ ก็จะน่าจะได้ประมาณนี้นะครับ สิบหกสิบเจ็ดหางนี่แหละ ธรรมชาติครับ นี่มดดำขึ้นด้วย มันเท่าได้พอนะ ดู จะได้นี่ การทำปาก ทางเข้าอยู่ตรงนี้มัน มันเสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ผึ้งมันจะแปลงทางลุกตรงนี้ไปครับ นี่มันจะแปลงช่วงตรงหน้านี้ไป ถ้าเราจ่ออยู่ตรงกลางเนี่ย มันก็จะแปลงตรงกลางออกสองข้างครับ อันนี้ก็เป็น ข้อหนึ่งที่ต้องแก้ไขครับ แต่ผึ้งงานนี่มันขยายขยายผึ้งงานได้ละ มีตัวแม่นักขึ้นครับ ตัวผึ้งงานนักขึ้น นี่ก็ถ้าไปกวนมันมันก็หยอกของเขาเหมือนกันครับ นี่แค่มาพ่อไปได้ แต่เพิ่งงานกันนักอยู่ ต้องเอายามาโรยต้องหลุมหน่อยครับหมดขึ้น โอ้โหขึ้นมาทางใดนี่ ขึ้นทางดินก็ขึ้นทางบนนั่นนะ จะให้ปลอดภัยต้องใส่ชุดครับ ใส่ชุดกันผึ้งก่อน นี่ก็ยังอยู่ดีอยู่ แต่ก็มีหมดตอนนี้ คนเฒ่าเป็นว่ามาพอตลอดเนาะ มดดำเนาะ อ๋อกัน เอาไปขวางทางมัน ถ้าเอามามาถูกจังหวะ เราก็โดนได้ครับ โดนมันจี้ได้ ก็มาคอยได้ทำคลิปครับ แต่ว่าก็มาเรื่อยๆเลยครับ แต่ว่า บรรยากาศมัน ร้อนครับ มันบ่ม่วนอกม่วนใจเนาะ มันบ่เหมือนหน้าฝนกับหน้าหนาวอะ ประมาณสิบกว่าวันครับ แม่ขาวนั่นก็จะ ครบกำหนดเกิดแล้ว อะไรมาก็จะเป็นแม่แดงมีเขาตัวน้อยๆนี่ เกิดกันหน้าแล้งครับลำบากครับ นี่ก็เป็นลำหังหนึ่งครับแต่ว่า อยู่บนดอยครับ กว่าจะขึ้นมาได้ก็เมินอยู่ แต่ยังอยู่ดีครับ แม่มันซดขึ้นไปบนไป ทางแบบนี้จะลำบากช่วง พายุฤดูร้อนครับ ลมมันแห้ง โอ้โหจะอยู่ถึงก่อนนี่ แม่ก็บินเข้าออกปกติดีครับ สภาพพื้นป่า กับ ไร่นาแห้งหมดเลย แล้งสุดๆ บนดอยนี่มันตะกึดครับ ช่วงนี้คนก็จะมาแอว เขื่อนแม่สวยกันนักครับมาล่องแพ ล่องแพเปียกนั่นนะ ใครจะมาก็ปักหมุดมาที่เขื่อนแม่สวยครับดอยวาวีครับ ป้ายทางเข้าอ่ะมันจะเป็น ป้ายวาวีนะกับเขื่อนแม่สวยนั่นนะ มันจะบ่มีป้ายใหญ่ๆว่า ล่องแพเปียกนี่มันต้องถามหาครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า มันเป็นสถานที่ที่คนชอบมาและจะได้ถึงบ่มีป้ายแบบแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะ ทางเข้าอ่ะมันจะเป็นทางเข้าเดียวกับ ทางขึ้นดอยวาวีครับ พอเข้าไปเส้นนั้นประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยเมตรเนาะ หรือประมาณกิโลหนึ่งแหละมันจะมีป้ายเขื่อนแม่สวยก็เลี้ยวไปตรงนั้นเลย ใครใครไปแอลก็ ปักหมุด จี พี เอส ไปตี เขื่อนแม่สวยก็ได้ครับ มันบ่มีป้ายใหญ่ๆแบบแนะนำทางนะ ถ้ามาสำหรับคนต่างพื้นที่ครับ คนที่เคยมาแล้วก็น่าจะจำได้อยู่ ปีนี้เป็นแปลงเซเว่นทำไมนะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะ ร้านค้าร้านขายก็พอมีอยู่ครับมีนักอยู่ ผมก็ไม่ได้เข้าไปครับปีนี้ ยังไม่เคยเข้าไปเตือนเลย ปีแล้วเข้าไปตอนใกล้จะลงคนก็นักอยู่ จะหมดประมาณ พฤษภาถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับล่องแพ แต่เมษาเนี่ยจะคึกคัก วันหน้าถ้า ห้วยก้อมแปลงเขื่อนก็ อาจจะมีครับ เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวนี่นะ อาจจะปรับ ปรับเปลี่ยนครับ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศครับ คงบ่มีกินเหล้าเมายาละ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประมาณนี้ครับ ถ้ามีเขื่อนน้ำมันก็จะ อาจจะไหลแห้งช่วงหน้าแล้งอยู่ นี่ครับ แหล่งอาหารของผึ้งผม ตึงผึ้งหลวงตึงผึ้งน้อยครับ น้ำมาไหลแล้วกัน คงจะได้สูบฮดแล้วกัน มันอยู่ดีอยู่ก็เพิ่ง มันนี่เป็นดาวกระจายไต้หวันครับ ผึ้งตัวน้อยก็กินนะ ผึ้งหลวงก็กินเหมือนกัน แต่นี่ผึ้งหลวงเขา บ่เน้นเก็บน้ำหวานครับ ถ้ามีฮังเขาเก็บเลยอ่ะ เก็บเอาตัวอ่อนไปขายครับ ซึ่งผมมองว่ามันเสี่ยงที่จะ เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์นะ ถึงใครจะมองว่าเออผึ้งหลวงมันขยายพันธุ์เร็วขยายพันธุ์ดีก็แล้วแต่ไป แต่มันบอกได้มีการอนุรักษ์ผึ้งหลวงนะครับ แต่ผึ้งตัวน้อยๆเนี่ยเขาหู้ละผมหู้ละว่าเออเขาทำฮังให้มัน มันมาอยู่ ส่วนผมไม่ได้ใจสารเคมีครับ มันก็จะเข้ามาอยู่กันนักครับ ซึ่งก็เป็นความจริงครับมันก็เข้ามาอยู่กันนักอยู่ปีนี้ ทางนี้ฮ้อนนะ ตั้งกลางแดดเลยเนี่ย แม่มันก็ยังมีอยู่ แต่เหมือนมีน้อยนะ นี่แหละศัตรูผึ้งเนี่ย นี่ก็พุ่งครับ มีอยู่มีตัวแม่อยู่ แต่ว่าอากาศมันน่าจะร้อนครับ มันก็เลยจะ มันจะ มีปัญหาเรื่อง ดวงรังมัน ดวงหังมันจะโยดครับมันจะหลุด จากแป้นไม้มัน โกนเป่ามันนี่คงจะมาเข้าแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวพาพอใกล้ นี่เป็นโกนเป่าแล้วก็เผื่อไว้วันหน้าครับเผื่อมันแยกหางกัน แต่นี่นี่ห้อนนะ นี่กระปุ้งคนเท่าผมมาได้มาพอ เนี่ยเพิ่งติดเนี่ย ลำบากเลยเนี่ยเพิ่งอ่ะ อ่ะออกไปละ ต้องมาไล่เคลียร์ไล่ตึดออกครับ นี่ก็ยังอยู่ดีอยู่ อากาศมันร้อนครับ เลยต้องหาอย่างมาโปกหางให้มัน นี่ก็คงเป็นสาเหตุที่ผึ้งมันเสาะหาที่ห่มๆครับปีนี้ เหมือนมันห่วงว่าธรรมชาติมัน ปีนี้มันค่อนข้างจะแห้งแล้งนี่ก็เป็นดอกนะดอกดาวกระจายไต้หวันหมดแล้วครับ ผึ้งมันก็คงจะมาหากินแถวนี้ละ แถวนี้ก็คงมีไผ่ให้อย่างผมครับ เอาปลูกข้าวโพดอะไรลงไป หญ้านี่ก็บ่ขึ้นเลยเนี่ย ตายเลยเนี่ย แห้งกับแก็บเลย การแปลงก็บ่ขึ้นครับ อีกเดี๋ยวนะปีนี้ แถวนี้ต้องระวังไฟป่าครับ ไฟป่าจากน้ำมือคนนี่แหละ ต้องมาเที่ยวมากันแนวครับ มันเดี๋ยวไฟไหม้โกนผึ้งหมด มาอยู่แล้วก้านี่ ทำท่าเหมือนจะมาอยู่แล้วครับโกนนี่ พอสภาพละ พอจากข้างบนนี่บอกใครมีผึ้งเกาะเลยมันเป็นโกนเป็นโฮ หลังนี่โกนนี่น่าจะล่มสลายแล้ว โกนนี่มีเข้า โกนนี่ก็มาเข้า พอไปทางไหนก็แห้งแล้งครับทีนี้ ก็อดทนครับอดทนกับ ราคาอดทนกับสภาพอากาศครับ ก็พอ แนวทางอย่างอื่นครับที่มันเอื้อเฟื้อ กับ วิถีชีวิตของเราครับ การเลี้ยงผึ้งก็ดีเหมือนกันนะ สำหรับผมนะครับ การเลี้ยงผึ้งโพรงป่า อันนี้เป็นการทำ ช่วงปีแรกๆครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับผม ได้มาเกินสิบหังครับ เกินเกินสิบโกนละ แต่ผมคงจะบ่เก็บทั้งหมดครับ อาจจะไปหาเก็บในป่า ถ้ามัน มีโกนในป่านะ เราก็ปล่อยของเราไว้ให้มันอยู่ในสวนอย่างเก่านะครับเราก็ตั้งรังเป่าโกนเป่าไว้ ถ้ามันมีการแยกขยายในช่วงปีหน้าครับ เราก็จะให้มันอยู่ กันไปนักๆครับ เพราะว่าหนึ่งผมได้ประโยชน์จากหญ้าดาวกระจายไต้หวันนี่ มันออกในแปลงหญ้าผมครับ แล้วคนเลี้ยงผึ้งเขาก็เอารังผึ้งอย่างมาวางไว้บนนี่นะเต็มไปหมดเลย บอกว่ามีเป็นร้อยรังครับ ช่วงหน้าแล้งนี่มันจะบ่มีปัญหาเรื่องต่อ ก็จะดูแลง่ายอยู่ มันจะยากตอนช่วง หน้าฝนครับ หน้าฝนนี่จะมีปัญหาเรื่องต่อ ก็อดทนครับ สู้ๆครับทุกคน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม